เออไหลไปหน่อยแล้วคูณห้าห้าร้อยไป เออนะขันมาขันมาอู้สี่พันแล้วคูณเก้า what the fuck เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามีอยู่เกมใหม่ด้วยสาดน้ำสงกรานต์นะครับผมมาชนะรางวัลด้วยเผาตัวคูณเพิ่มสูงขึ้นนะเกมใหม่นะอ่าเพิ่งเข้า พี จี เลยเพิ่งเข้ามาเลยนะผม นะครับผมก็เลยลองซะหน่อยนะอ่ามาเอามาทุนแค่ร้อยเดียวพอเรามาลองดูกันว่าเกมใหม่เนี่ยแม่งจะเฟี้ยวแค่ไหนแล้วช่วงนี้ก็เข้าแค่เทศกาลสงกรานต์แล้วด้วยก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผมมาแล้วตัวดูตัวแจกกันเลยตัวแจกผู้ชายจะจ่ายเยอะสุดรองไว้ผู้หญิงแล้วก็ยูนิคอร์นแล้วก็ขันน้ำแล้วก็แว่นนะครับผมตามด้วยลูกบอลนะครับผม ส่วน ตัวจิปาถะก็ เอ เค นะครับผม คิว เจ สิบเก้า ปกติทั่วไปเลยนะครับผมอ๋อตัวคูณคือจะเป็นอย่างนี้คือต้องแต่อยู่ในเพาตรงนี้อ๋อโอเคถึงจะคูณ scatter สามตัวโอเค อ่าอ่าตามนี้เอาตามนี้นะครับผม ก็ช่วงที่สงกรานต์แล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผมอย่างผมเนี่ยผมก็เหมือนเริ่มจะเป็นเป็นไข้นะครับผมแต่ก็ไม่เชิงว่าเป็นไข้หรอกแต่หายใจไม่ออกนะครับผม อ่ะแล้วเข้า scatter เลยไหม เอาเรียบร้อยได้ดูพอดีแหละฟีเจอร์มีอะไรบ้างนะครับผมว่าเกมนี้มีฟีเจอร์อะไรบ้างนะครับผมอ่าหมุนฟรีสิบสองทีนะครับผมตัวผู้จะเพิ่มสูงขึ้นหลังจากสัญลักษณ์ที่ชนะรางวัลโอเค ไป โอ้โหดอกแรกไม่มาละ โอ้โหดอกสองมาอยู่นี่ไงแล้วคูณหนึ่งคูณสองเป็นไงเห็นไหม โอ้โหไม่มาวะ เออนี่นี่คูณคูณสามเปี้ยง ยังไง ยังไงยังไงจะมาไหม โอ้แล้วเข้าวายแล้วคูณหกอืม ไหลๆกันไปไหลๆกันไปก่อนวัยรุ่น ไปกันตอน เหลือคูณเก้าอืมสิบแปด ถือว่าเบาอยู่นะถือว่าเบาอยู่ก็ไม่ไม่น่าเบาแล้วร้อยสามสิบ ไหลไปเออไหลไปแล้วคูณสิบแปดอุ้ยคูณสิบแปดอืมพันหนึ่งพันแปดสิบ โอ้โหเอาเรื่องถือว่าเอาเรื่องอยู่รอบแรก โอ้โห สุดๆไปเลย
ต้องอย่างนั้น
เออมันต้องอย่างนั้นเนี่ย เอออะไรของมันก็ไม่รู้ไปครับผม เรามาดอกแรกแล้ว มีตัวคูณอุ้ยตัวผู้ชายมาจะอุ้ยแล้วคูณห้า สองพันห้านิ่มๆดิ นิ่มๆดิอย่างเงี้ย
เย้ ยู เลย
แน่นอนครับสุดสวย
เย้ สุดๆไปเลย
สุดๆไปเลยไปครับผม สุดสวยว่าไงสุดหล่อก็ว่ากันครับไปต่อฮะ อ้าว เออนึกว่าจะไม่จ่ายเลย โอ้โห มึงมาสุดแค่นี้เองเหรอมาสุดแค่นี้เองเหรอเกมใหม่อ่ะ เออ ไหลไปอีกโอ้ไม่ไหลอีกอะ เออไหลไปหน่อยแล้วคูณห้าห้าร้อยไป เออนะขันมาขันมาอู้สี่พันแล้วคูณเก้า what the fuck เฮีย
เย้ เยี่ยมเลย
เฮีย
ต้องอย่างนั้น
มันต้องอย่างนั้นน่ะ โหยังเอาอ่ะ คือ
สุดๆไปเลย
สุดๆไปเลยเอ้ยแต่เมื่อกี้ขันขันมาแบบโหเฟี้ยวจัดเลยนะเมื่อกี้ เฟี้ยวจัดเลยนะ เออเอาผมขออีกสองทีพอเอาสองทีอ่ะเบสสี่ร้อยขอสองที อือหือ ไม่มีกำลังใจเลยว่ะมาดอกแรกดอกท้าย เออมาหน่อย โอ้โหอ่ะอีกทีนึง อีกทีนึง เออ มาหน่อย เข้าวายหน่อย แล้วคูณสามเออมือสี่ เออเราอยากได้ขันมาอีกอะขันอีกสักใบอีกสักใบ โอ้โหขันไม่ลง
เย้
ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่านะครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันครับผมเกมใหม่ถือว่าโอเคผ่านนะครับผม ผ่านนะผ่านผ่านผ่านไว้เจอกันครับผม